เฮ้ย ใครวิ่งมาวะ
อืม
ไอ้เกม อะไรวะ กูกำลังซึ้งไอ้สัตว์ จิ้มเข้าไปเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อช่วยลูกเอง นั่นแหละ เอาไอ้เหี้ยมุดทับเหี้ยอะไรล่ะ ลงไป ต่อไข่เข้าไปเออโอ้ย
อ่าไม่ไม่กดแล้วไม่กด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 
อุ้ยอุ้ยเพลงเร้าใจมากเลยท่านผู้ชม เอาไอ้เหี้ยติดเอาหน้าอกไป โอเค เอาอะไรเนี่ยอย่าบอกนะ ว่ากูต้องเข้าไปแทนมันอะ
เหี้ยอะไรล่ะ วันนี้
อะไรอะ
ข้างหน้ามีจำได้
เอาละไอไอเหี้ยเครื่องนั้นเปิดทำไม
เอ้าแต่กู มานี่ตามกูมา
เออท่านผู้ชม
เอามันดิ
เออผมขออนุญาตนึงนะผมใช้ผมใช้มอดอยู่นะท่านผู้ชมเพื่อช่วยมันวิ่งเร็วเลยผมปรับปรับปรับเป็นธรรมดาให้นะฮะ
ไปไง เอ่อช่วยให้มันวิ่งเร็วมึงช่วยกูก่อนไหม
ผมไม่ปรับแบบไอเกมนะไอเกมมันปรับสว่างเลยนะ
คนโหดนะคนโหดจะทำงี้กัน มาตรงนี้แหละกูให้มึงเจิมมึงไม่เคยจบ
ได้
กูจบมาเป็นล้านครั้งแล้วมึงจะโหดไปไหมไอ้สัสมึงกลายเป็นเจสันรุ่นเวอร์ชั่นที่เอ่อห้าแสน
มึงอยู่ไหนไอหัวดอมฆ่าลูกกู
ที่อะไรกูเนี่ย ตรงไปข้างหน้าดิตูด
อะไรวะเนี่ย
ตรงไปมึงจะเจอ
กูเห็นภาพเงาเงา
มึงตรงไปไอ้ไอ้เชี่ยนี่ไม่เกี่ยวมันมันประกอบฉากเฉยๆมึงตรงไป
อ๋อเหรอ อืมโควิด
จบมาเป็นห้าล้านรอบอะมึงตรงไป
เล่นไปรู้สึกเสียวหลังไปไง
เดี๋ยวเหี้ยอะไรก็กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
อ้าว ลูก มาแดกสีตรงนี้เนี่ย
ลูกเหี้ยอะไร
อืมตะโกนหาพ่อมึงไง
อืม อันอันนี้กูไม่ได้กวน
ไม่ไม่กูหมายถึงเด็ก เดี๋ยวเกมมึงอย่าบัง นั่นกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเลือดเคอะปากแบบนี้นี่ไปกี่คนหรอก เฮ้ย
บริการเติมเงิน ยู ซี by วิสาเกมมิ่งเฮ้ยกูขอไม่โฆษณา
อ๋อ เอาไปนึง
กูโฆษณาตัวเองแล้วกัน
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเดี๋ยว
บริการเติมเงิน Robux by เกมเพสตูดิโออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกม เอา
อะไรวะ
เอาเอาเอาดิ้นเอามึงดิ้นเอา
ไอ้เหี้ยแม่งมึงพากเป็นหนังตลกเลยสัตว์
อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงดังไอสัตว์ไม่ใช่หรอก
ไอ้เหี้ยแต่มาฟังแม่งมึงพากเป็นหนังตลกเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเกมเลื่อยกูพัง
เอา เออ ธนูขอดอกเดียว
ไม่ให้กูจบแบบ happy ending หน่อยไม่ได้หรอวะ
โทษ มึงไปเอาเด็กไป ไปเอาเด็ก
นี่เหรอ
โน้นไอ้เหี้ยนี่
อ๋ออ๋อครับขอผมขอโทษครับ ไอ้เหี้ยก็เผาทิ้งไอ้เหี้ยฆ่าลูกกูไอ้สัส เด็กตรงไหน
ตรงเนี้ยตบมันอะ
มาแล้วมันเอาไปใช้แทนกันด้วยอ่ะ อย่าฟื้นมานะไอ้สัตว์
กูไม่สปอย กูเป็นคนดี
โอ้
อืมจำได้ไหมที่มันเปิดต้อนรับลูกมึงอยู่อะ
อืม
มึงเอาเด็กเนี้ยไปยัดหน่อย
อืมแล้วกูจะเข้าไปด้วยใช่ไหม
เข้าไปหาพ่อมึงอะ
<laughs> ไอ้
คลิปนี้คำหยาบเยอะหน่อยนะจะมีคำเตือนอยู่ตรงข้างหน้า ใช่ป่ะ
อ่าน่าจะใส่ไว้ให้อะ <laughs> คิดว่าถ้าไทยคนตัดไว้ไม่เบื่อยอะ
แล้วกูเดินติดเหี้ยอะไรเนี่ย
ติดกำแพง คือไอฉากเมื่อกี้คือท่านผู้ชมถึงว่ามันจะเป็นตอนกลางวันนะตอนเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเสียงกรี๊ดมันอะแล้วก็เสียงประกอบอะไรมันมันค่อนข้างจะ perfect อะแล้วประกอบด้วยฉากที่สุดมืดอะไรเงี้ยมัน
ดัง เขาเมื่อกี้มึงบอกว่าดัง
เออมันดังมากเลยนะแบบมันดังแบบดังแบบกูไม่ได้ปรับอะ กูปรับต่ำมาแล้วตอนเนี้ยแต่มันโอ้โหมันแบบโอ้สุดยอดอะคนทำเกมเขาทำแบบ เหมือนกูตอนกลางคืนแล้วกูนั่งเล่นเกมคนเดียวตอนเนี้ย
อ่า นี่นะ
ลาก่อยส้นตีน ไอ้เหี้ยอ้าว
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่หยาบคายไม่รุนแรงเกินเกิน
เออ พี่น้องครับ
อะไร แดงคีย์การ์ดที่มือมันมายังอ่ะ
ได้แล้ว
คีย์การ์ดนั่นน่ะ
อืม
มาเปิดตรงนี้เลย
โอ้ถ้าวีไอเกมบอกให้กูว่าจนมุมเหมือนกันนะ แหลกอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่แหลก ถ้าค้าง อ่าถังนี้มันคุ้นๆจังเลย
เหี้ยแก๊สไอ้สัส
ถังนี้มันคุ้นๆจังเลย
หน้ามึงเลย อ้าวแล้วลูกกูจะรอดไปเนี่ย ใจช่วยลูกกันนะครับ
ปล่อยมันนั่นแหละปล่อยปล่อยปล่อย
ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนแรกมานะท่านผู้ชม
แล้วก็ลุยถ้ำต่อเบสปะ
อีกแล้วเหรอ
อืม สรุปก็คือเราปล่อยให้ลูกตายไป
โถ่ไอ้เหี้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ผมเปิดก๊อตนะทุกคน
ก๊อต
กันตายไม่ใช่หรอ
ก๊อตอะไรวะ
ก๊อตหมอยเอ้ยก๊อตโหมด
อืม
เหี้ยลำบากคนเซนเซอร์
เซนเซอร์เป็นเสียง กูที่พูดว่าหน้าตูด
อืมตุ๊ด ตุ๊ด
เฮ้ยเข้านะเว้ย
ตุ๊ด
เข้านะเว้ย
ไอหัวตุ๊ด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 
ถ้ามึงพูดรัวหน่อยก็หน้าตูด
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรวะ
ใครเครื่องสูบน้ำมาตรงนี้วะเนี่ย
เข้าสู่น้ำเหี้ยอะไรอ่ะมันเป็น บอทที่สำรวจใต้
บาดาล
ใต้น้ำ
เหี้ย อะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยค้าง
วัวค้างนะ
โอ้ย เหี้ยอะไร อันนี้ผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้หมดเลยนะ ผมผมไม่เคยใช้หมดเลย
สุดตี อ้าวกูโดดมาทำไมวะเนี่ย
อ้าว โดนมาทำควยเลยล่ะ
กูโดดน้ำอ่ะ
โดนทำควยอะไร
อ้าวดึงกูไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
มันมันดึงไม่ได้
กูอยู่ไหนเนี่ยเกม
มึงอยู่ข้างล่าง
ไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเลยคุยเอ้ย
กูช่วย กูช่วยแล้ว เอาจริงป่ะมึงไม่เห็นเหรอ มึงไม่เห็นจริงเหรอ เอากูมาอยู่ตรงนี้ให้เลยอ่ะ กูมาอยู่ให้เลย
เป็นหนึ่ง
อันนี้มี คนตาถั่วมาเล่นกับเรา <laughs> ไม่ใช่
กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มึงมองชื่อกูแล้วมึงก็ขึ้นมา
แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
กูสามมายืนตรงนี้ให้มึงดูเลยนะ
อืม
กูสามมายืนเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จนถ้ามึงขึ้นมาแล้วกูเหยียบมึงได้เลยนะ แล้วสรุปคือมึงโดดไปทำควยเลย
กูกดผิดไงไม่ได้กดผิดหรอกอยากโดดอยากโดดน้ำ
อืมน้ำแล้วผลสุดท้ายมีไหมน้ำ
มีแต่เขือไอ้เหี้ย ไม่มีสักจดไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยมึงมาไหว้ตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ
เกือบ
ถ้าใครไม่เอาสตาร์บัคมากินอ่ะเอ้ยมันสตาร์บัคจริงๆนะ
ไหนไหน
เฮ้ยในถ้ำพวกมีสตาร์บัค มึงดูดิ
เออท่านผู้ชม ขออนุญาตดูสตาร์บัคแป๊บนึงนะ
ทำเหี้ยมันมีสตาร์บัควะเนี่ย แล้วตะกี้ยองโคตรแข็งเลย
อืมเอานี่ไง
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่หยาบคายจนเกินไปแล้วไม่รุนแรง ใช่ป่าวะ
ไหนสตาร์บัคหรอ มันไม่ใช่สตาร์บัคไอ้เวรสไลด์ไฟไหม้บ้านสามหลังก็ไม่พอ
กูหมายถึง packaging มันอะสตาร์บัคร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือแค่โลโก้ไม่มี
ก็เขาไม่ได้ hard sell ไงไอ้เหี้ย ท่านผู้ชม
ไม่ได้ hard sell เหมือนนิชินใช่ไหม
สักครู่นะ อ่าเดี๋ยวนี่ ปรับให้ท่านผู้ชม
นิชินที่แบบ hard sell สุดๆอะ
นิชินเหรอ
คือนิชินอืม
แล้วจะ
บะหมี่นิชิน
พูดทำเหี้ยอะไรสัส
อืมถ้างั้นก็ บะหมี่ เอ่อ
คือท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่าผมอัดคลิปไปแล้วแล้วมันแหลกนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ากากเลยมันเป็นที่ตัวเกมไม่ท่านผู้ชม
ไม่เว้ยมันเป็นเรื่องคอมมึงอะคอมมึงกากมากเลยเว้ย
มึงอาร์ ที เอ็ม มึงไปได้มึง อาร์ ที เอ็กซ์ ไม่ใช่เหรอมึงมึงยังแหลกเลยไอ้สัสนับภาษาอะไรกับกู
แหลกที่อะไรก็กูปรับไฮไว้ตลอดเวลาเลยเนี่ย
มึงมึงมันชอบพัดมาก
แล้วไม่ใช่อะไรเว้ยกูเปิด VSync ไว้ด้วยเว้ยมันก็เลยแบบไง ดึงมาแบบไม่เต็มประสิทธิภาพไง
กูก็เปิดเหมือนกัน วี อ่ะ
ถ้า ไอ้เหี้ยตืดออกเมื่อไหร่นะเดี๋ยวกูจะจัดนี่แหละ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti แบบ Water Quad Water Quad ก็คือชุดน้ำเปิดนะ กด อันนี้ลิฟต์แดงนะไอ้เบส ลิฟต์แดงนะ
ยังไงวะ
กด มึงไม่รู้จักตำนานเรื่องลิฟต์แดงเลยเหรอ
ใครจะไปรู้ไอ้เหี้ย
ก็กูอะกูรู้
อ่ะโอ้ท่านผู้ชมปวดหัวลุกเลยวันเนี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยลิฟลิฟกระจอกไอ้สัตว์ <laughs> ยิงผุทะลุได้ไอ้เหี้ย
ก็อยู่ตรงตีนมึงเนี่ยกระสุนพลุเนี่ย
ไม่หมายถึงลูกมันอะ
อ๋อ เฮ้ยแต่มันก็ของเหมือนยิงพลุทะลุได้ เจ๋งว่ะ กูเจ็ดไอ้นะจี้ดิ้งสองกระป๋องแล้วนี่หมดโคตรเร็ว
อุ้ย โอ้เพิ่งจะได้เห็นแสงสว่างสักทีไอ้ควย ทำไมลำโพงตรงนี้อ่ะ
หืม
ทำไมลำโพงตรงนี้
มึงขึ้นลิฟต์แล้วมึงจะไปโผล่ที่ไหนอะใต้ดินอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูจะให้มึงเลือกว่ามึงจะกดตรงนี้หรือมึงจะกดตรงนี้
โอ้ยโทษโทษ
กูจะไม่ spoil กดตรงไหน มันบอกว่าคุณแน่ใจนะ มันเขียน อันนี้ก็เป็นเหมือนกันถ้ากดปุ๊บมันจะเขียนว่าคุณแน่ใจนะ
อืมกูเลือกจากตรงนี้
แล้วตรงนี้นะ
อืม
กูไม่ห้ามมึงนะ
อืม
กดสองรอบ
เมื่อกี้กูเห็นรูปเครื่องบินขึ้นอ่ะ โอ้คีย์บอร์ดยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
กด spacebar มันกดตัว Y ไอ้เว้ย
อะไร
มันกดตัว Y ว่ะ กดตัว Y shutdown ว่ะ
วายเหรอ
อืม เมื่อกี้มันเอานิ้วจิ้มคีย์บอร์ดไปที่ตัว Y
อ้าว แสดงว่ากูเพิ่งช่วยโลกไว้เด็
อืม
ไอ้ตัวนี้ทะลุได้
อันนี้ลิฟต์ขาว เมื่อกี้ลิฟต์แดง มึงเข้ามาเร็วๆไอ้โต
เฮ้ยท่านผู้ชมผมก็เป็นคนดีได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs>